สวัสดีค่ะ พี่โอนะคะ สุภาณิชา ธนพรปวรกุลค่ะ ตำแหน่ง Blue Diamond นะคะ สามแสน บาทต่อเดือนค่ะ หลังจากที่พี่ได้มาร่วมธุรกิจกับบริษัทเดอะเจมส์นะคะ ชีวิตครอบครัวพี่รายได้ต่างๆ ก็คือดีขึ้นในทุกๆด้าน ไม่ว่าจะทั้งสถานะและก็รายได้ค่ะ เป้าหมายในการทำธุรกิจเดอะเจมส์นะคะ คือเราจะต้องมีรายได้ที่มั่นคง และมีชีวิตในครอบครัวของเราที่ดีขึ้น และจะสร้างทีมงานให้ประสบความสำเร็จ และมีรายได้ที่มั่นคงเช่นกันค่ะ ทีมงานนะคะจะต้องมีรายได้ที่มั่นคง เขาถึงจะสามารถที่จะทำงานร่วมกับเราต่อไปได้ แล้วก็ครอบครัวของเราจะต้องมีชีวิตที่ดีขึ้นในทุกๆด้านค่ะ รายได้ของเรานะคะ จะต้องได้เดือนละ หนึ่งล้านบาทค่ะ คติหลักในการทำธุรกิจของพี่คือสู้เท่านั้นที่มีวันชนะ คนเราถ้าไม่สู้นะคะ คุณไม่มีทางที่จะชนะได้เลยค่ะ